สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มนั่งรถรางค่ะ รถไฟรางกำลังสิไปเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยมาฮอดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศงามๆในเมืองซิดนีย์มาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเพิ่นกำลังตัดหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง อัน
The Rock ขึ้นชื่อของร้านอาหารของประเทศออสเตรเลียค่ะ แถบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไผมาก็ต้องมานี่ค่ะพี่น้องค่ะ มากินอาหารตรงสเต็ก The Rock ค่ะ นะงามงามเด้พี่น้อง
ถนนสายนี่สุดสายเด้พี่น้อง ถนน The Rock อันนี้สิขึ้นชื่ออาหารของประเทศออสเตรเลียค่ะ เป็นพวกสตงสเต็กเขาก็สิมากินนี่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ยายจิ๋มก็สิย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ้านเมืองเขาก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิพาย่างไปเบิ่งสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์พี่น้อง เนี่ยที่เหลียวเห็นอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ บักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันใกล้ๆค่ะ กำลังยายจิ๋มกำลังย่างไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทางย่างกะพู้นน่ะพี่น้อง สวยขนาดงามขนาดเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เอาบรรยากาศงามๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สะพานฮา ฮาร์เบอร์บริดจ์ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ โอ้ย บ้านเมืองเขาเจ้าพี่น้อง สะอาดสะอ้านงามพี่น้องค่ะ หนาวกะหนาว หนาวหนาวตอนนี้สิบห้าองศาค่ะ ตอนที่ยายจิ๋มถ่ายอยู่นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันสูงๆนั่นก็คือสะพานเด้อค่ะพี่น้อง ใต้สะพานนั่นแม่นโรงแรมค่ะ นะคะ คนก็ออกมาเที่ยวดีอยู่ค่ะพี่น้อง ม่วนออกมาออกกำลังกายก็มาแล่นกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เดี๋ยวยายจิ๋มสิพาย่างเข้าไปเบิ่งสะพานไกลๆค่ะพี่น้อง ทางหน้านี่แม่นโรงแรมค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยโรงแรมค่ะ อากาศเย็นเย็นพี่น้องลมเซยเซยหนาว อันนั้นแม่น Opera House ค่ะพี่น้อง เนี่ยขาวๆน่ะค่ะ Opera House ค่ะ อันนี้ก็เป็นท่าน้ำ ท่าเรือน้ำลึกค่ะพี่น้อง เรือสำราญก็สิมักมาจอดนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆล่ะค่ะสะพานค่ะ อันนี้แม่นสะพาน งามงามเลยพี่น้อง ตั้งพุ่นแม่น Opera House ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวยายจิ๋มก็สิหมุนรอบทิศให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยยายจิ๋มยืนอยู่สนามหญ้าสิหมุนรอบทิศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ หนาวก็หนาวพี่น้อง ลมแรงแต่ก็ต้องสู้ค่ะพี่น้องค่ะ เมืองไทยเฮาร้อนหลาย พอมาเจอหนาวปากสั่นเลยค่ะพี่น้องยายจิ๋มอะนะคะอ่ามาเบิ่งใกล้ๆกันค่ะ Opera House ค่ะพี่น้อง เรือก็สัญจรไปมาตลอดค่ะพี่น้องคะนะคะข้ามฟากไปฝั่งพู้นค่ะนี่ค่ะบรรยากาศตึกรามบ้านช่องนะคะพี่น้อง โอ้ยสะอาดสะอ้านค่ะ อันนี้แม่นใต้สะพานค่ะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ เป็นเนินขึ้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะงามงามนี่ค่ะก็สิมีถนนหนทางใต้สะพานพร้อมค่ะพี่น้อง ฝั่งพู้นก็สิเป็นซิดนีย์ค่ะ คือกันค่ะพี่น้องคะอืมงามพี่น้องบรรยากาศดียายจิ๋มก็เลยเอาบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้มาเบิ่งก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืมผู้ออกกำลังกายก็มีค่ะพี่น้องคะนี่เป็นร้านกาแฟค่ะ ลมวือวือยายจิ๋มเข้ามาห้างแล้วค่ะพี่น้อง มาซื้อเบเกอรี่ อันนี้เป็นศูนย์อาหารในห้างค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวยายจิ๋มก็สิไปกินข้าวค่ะกะเพราไข่ดาวพี่น้องก็กินอาหารแบบบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวกินแล้วยายจิ๋มก็สิไปขึ้นเครื่องไปแคนค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นแม่นสถานีรถไฟค่ะนะคะเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเนี่ยอันนี้คือสถานีรถไฟค่ะเนี่ยสถานีรถไฟเซ็นทรัลยายจิ๋มท่ารถไฟอยู่ค่ะสิไปสนามบินค่ะพี่น้องค่ะอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเมืองแคนค่ะ สวัสดีค่ะ